เนย นิว
หิน
คิมเดี๋ยวค่อยมา พาไปโซนลูกบอลข้างหลังนู่นก่อนไปไปเดี๋ยวพาไปเร็ว ไปคิมไปเร็วไปเลยกำลังพาไปโซน นี่มีเยอะมากนะครับโซนตกปลาก็มีเห็นไหม ตัวต่อก็มี เห็นไหม ตัวตรงตัวต่อลูกบอลก็มีเยอะมากเลย มีปีนหน้าผาด้วยใช่ไหม พะเนย มีปีนหน้าผาด้วยนะโอ้โหเดี๋ยวค่อยพามาเดี๋ยวค่อยมาเล่น ไปดูตรงนู้นก่อนนะไปโอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะโซนลูกบอลน่ะ ดูนี่ ใหญ่มาก โอ้โหโซนลูกบอลใหญ่มากเลยพ่อเข้าไม่ได้เดี๋ยวพ่ออยู่ข้างบนอ่ะ โอ้โหเยอะมากเลยลูกบอลเพียบเลยไหนโยนลูกบอลนี่ลูก โยนลูกบอลเยอะๆดิ โยนลูกบอลใส่กันเนี่ย <laughs> โยนลูกบอลใส่กัน คิม นู่นน้องคิมคิมไปบายก่อน โยนลูกบอลใส่กันโยนลูกบอลน่ะเล็กๆอ่ะ ไหนลองสไลเดอร์สไลเดอร์ โหสนุกกันใหญ่1 ชั่วโมง เขาให้กี่ชั่วโมงนั่นเนย ฮะนิว เขาให้เล่นกี่ชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยเหรอ โอ้โห2 ชั่วโมงเลย ดูสไลเดอร์ มาสไลเดอร์สไลเดอร์ นิวคิมสไลเดอร์ให้ดูหน่อยตรงเนี้ย สไลเดอร์ สไลเดอร์มาแล้วพี่เนยสไลเดอร์มาเลย เนยสไลเดอร์มาเร็ว โอ้โหสไลเดอร์ตรงนี้อยู่ตรงนี้นานหน่อยท่าทางจะอยู่ตรงนี้นาน ไหนโยนลูกบอลใส่กันดิลูก โยนลูกบอลใส่กันดิ โยนลูกบอล <laughs> มาตรงนี้มาตรงนี้เดี๋ยวโดนน้องแล้ว อันนี้เขาเรียกอะไรนะแทมบูรีนเหรอ อันนี้คิม นิวอันนี้แทมบูรีนเหรอ ไหนกระโดดให้ดูหน่อยดู ดึงดึงดึงโอ้ยตรงนี้มันจะเยอะหน่อยนะ
อันนั้นโซนรถแข่ง
ไหนโซล่าอุ้ย รถแข่ง อันนี้อันตรายหน่อยไม่เอาต้องโตก่อน ต้องโตก่อน หลับสองคน อ๋อขึ้นไปข้างบนใหญ่เลยลงมาได้ไหมนั่นน่ะ หาลงมาได้ไหมโอ้นะอ๋อครีมสไลเดอร์ลงมาโอ้โห กิ้งเลยกิ้งเลย <laughs> น่ะลูกบอลอันใหญ่อ่ะ ครีมลูกบอลอันใหญ่อ่ะ
ไม่โดน
ตรงนี้น่าจะเล่นนานหน่อยเพราะตรงนี้มันใหญ่ เข้าไปตรงสไลเดอร์เลยลูก สไลเดอร์ลงมา ไป โอ้โห นั่นพี่คิมโอเคโซนนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะ มาเดี๋ยวคิ นิวเดี๋ยวเอา กล้องพ่อไปถ่ายบรรยากาศข้างในออกมาให้หน่อยได้ไหม
ไปกันครับ ผมจะพาไปดูภายใน ของเล่นนะครับ อยาก ไอ้คิมอยู่ตรงนั้น
โอเคเมื่อกี้ก็ได้ เมื่อกี้นิวไปถ่ายบรรยากาศข้างในแล้วเนาะพ่อเข้าไม่ได้นะเป็นผู้ใหญ่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตรง โซนนู้นต่ออีกไหม โซนปีนภูเขาไหม เอาไหมโซนปีนภูเขาไหมงั้นไป EP หน้า EP หน้าไปเลย